ก
เอายัง
ราบสวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่องแน็กสำเพ็งนะครับ นี้เราจะมากดแรงนะครับ โดยที่เราจะไม่เลือกเอาโลมานะครับ เราจะดูว่าจะใช้เวลาไปกี่นาที มอดเริ่มเลย เพราะว่าคนส่วนมากไม่ค่อยเห็นคุณค่าในการโลมนะครับ หรือไม่ก็เวลาโลมแล้ว carry ไม่ค่อยเดินตามนะครับ มันอาจจะมีส่วนถึงทำให้คนแบบไม่อยากโลมนะครับ แล้วเราลองมาดูนะครับว่าถ้าเราสองคนจะไม่มีคนใดคนหนึ่งโลมเลย มันจะใช้เวลาไปนานสักขนาดไหนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นอะไรที่แบบว่าคนเล่นโลมน้อยมากครับ แก๊กผมได้ขึ้นระดับไง เนี่ยระดับ 29 นะผมไม่ได้เล่นเก่งหรอกนะครับ แก๊กอะอ้าว กี่นาทีวะพี่มอส
48
48 นาที จะเกือบชั่วโมงเลยนะได้เล่นแล้ววะ อ๋อ ได้อยู่นะ เอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเลือกตัวเสร็จแล้วเราก็คอยดูเลยนะครับ ดูในเกมเลย นี่นะเราก็จะให้ดูคร่าวๆนะว่าทีมเรามีใครบ้างครับ แล้วก็มีตัวอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็มีตัวตามที่เห็นเลยนะครับ ตัดภาพไปดูในเกมต่อเลยนะครับ อ่ะ
อะไรวะมึงนี่มึงเจอมอลลอดจริงปะเนี่ย
<laughs> ดิ เข้าไปลองบวกดูต้นเกมไหม โดน2ทีก็เกือบแตกเลยอะเมื่อกี้อะ
นะ
เอาละครับ
สกิลมึงไม่มี
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในช่วงเริ่มเกมแล้วนะครับ กี้ก็ลืมกดอัดนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ อ้าว อ้าว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมีคนแตะ
อ้าวเจ็บนะนั่นน่ะ เดี๋ยวรอพี่เวลซี่ก่อนนะหนู ไม่ต้องรีบตาย สวยมอสได้ปะสตาร์มอสอยู่นู่น
หมด พี่เขาดึงกูอะพี่เขาดึงกูอย่างงี้ก็โดนดิแตกสวย ดึงทำไมดึงมาให้ชนหน้าเหรอตลก
ไม่ได้ฟันด้วยสองฟันไม่โดน
ไม่ได้แดกกูหรอก
<laughs> เดี๋ยวรอพี่มีตี้กันนะน้อง เจอกัน มอสกูขอคลิปตัวหนึ่งนะ
เอาไปดิตีไปสลิมตีไปลิมตีไป
เฮ้ยเอนโซมันเอาวะเฮ้ยมอส
เอ้ย เออเดี๋ยวกูจัดข้างบนอีกสักรอบนึงเดี๋ยวลงไป ตรงนี้น่าจะ support ก่อน
โอ้เสียงหมาที่ไหนหอนมันเห่าวะ กันไว้ก่อนเพื่อไอ้มาลอดมันชอบเฮ้ยเดี๋ยวคุณดูบักแดงก่อนดิ
อย่านะอย่านะเออ
น่านโอ้ตกใจหมดเลย เอาบักแดงไป
อย่านะ เฮ้ยเดี๋ยวกูเดินเข้าห้องก่อน
เฮ้ยโดนด้วยวะ เฮ้ยอ้าวว้าว <laughs> โอ้เต้น ยกย้ายใส่เอว สายสะโพกขยโยขยโย
เขามีแต่สายสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่
เอาเหรอ
เอาแล้วเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีกแล้วกูโทษโทษ
<laughs> เอ้ยมอสมันจะมาเอากูมอสมันจะมาเอากูเว้ย
ใช่วะ
เอนโซเอนโซเฮ้ย เอ้ยมันได้นกไปแล้วมอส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 เขาไปเสิร์ฟมอส กูกำลังไปได้ปะ
ได้ได้
มอสเดินมาทางกูดิ
ไม่ได้ละ
ไม่น่ารอดแล้วมึง โอ้ทับไปทำเพื่อนกูวะ
มา
หมาบ้านมึงเห่าเหรอ
หมาหน้าบ้านเจอน่าจะเจอคนบ้านไม่ก็อะไรเนี่ย
เฮ้ย อ้าว
ปกติมันไม่ห่าวไหม
นี่ถ้ามันไม่มีเอนโซกูใส่ไปแล้วเนี่ยมาลอดเนี่ย ห้าวไง มีเอนโซก็ทำเป็นห้าว โอ้โหถ้ามันจะนืดขนาดนี้นะ อ้าวเอนโซแตกเหรอครับ <laughs> พวกกดสฟินไปละ เฮ้ย ตัวอะไรลงมาวะมอส
อืม เลือดไม่มีว่ะ
เอ้ย skill กูหมดมันไม่รู้หรอกว่า skill กูหมดอะ <laughs> มันก็ถอยเหมือนกันแหละมันก็ถอยเหมือนกันแหละมันไม่รู้หรอกว่า skill กูหมดอะ
อืมอืมขอฟาร์มต่อละ เพราะหลอดตัวนี้มันห้าวอ่ะเพื่อนต้องโดนสักทีแล้วมึง
กลางมอสเคลียร์กลาง
ตังตัง ปึ๊บหายตัวละ เจอกู เจอกูกู
สวย <laughs> นี่แต่ยาได้อยู่นะเนี่ย บนอะบนยังไม่ได้ป้อมอยู่เหรอวะ ล่างกูจะแตกอยู่เลยแหละ
เออดีนะทำไปทำไปทำดี เดี๋ยวจะไปรัดละ
skill กูจะหมดแล้วมอสเร็ว
เออเออออกมาดิออกมาออกมา
มันเอา โอ้อติตอน เออ มันคิดว่ามันจะไม่ตาย
อย่าอย่า ค้างคาวติดระเบิดบนหัวไม่เจอไง อืม เบิดแปะแปะโคตรชอบแบบแม่งระเบิดโคตรแรงอ่ะ
แรงดิเอ้ยอ๋อกูจะกดบวกไอ้นี่ skill <laughs> ก็โดนปลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้าวิห้าวิ
เออ
ไปละหนึ่งสองสามหายตัวฟุบ อยู่ไหนอ่ะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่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 อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ฮัลโหล เจอนาตายาเก็บแน่เลยดูทรง
โอ้จบแล้ว
โอ้ อืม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 
บนนี่มันยังไม่ได้ป้อมมันอีกเหรอ
อืม อืม10 วิป่ะมนรอแป๊บนะอีกตั้ง10 วินะ ห้าสี่สาม สองหนึ่ง หายตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลบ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 จุกปับ
นี่ อ้าว solo queue อะครับนี่
เออเนี่ยมีฟาร์มดีทีมก็จะเล่นสบายประมาณนี้นะ
ไม่ใช่อะไม่ใช่เลย
อืม
อ๋อมันโหดเอง อ๋อกูไม่ได้เดินไปเลนไหนเลยนะกูยืนจะเลนกูเองเนี่ย
อืมป๊อป อ่ะมึงยืนแต่เลนมึงแต่เลนอื่นกูเดินไปทั่วเลยเนี่ย
อ๋อเหรออ๋อ
นี่มันเป็นคนดีต้องยกให้กู
มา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 ดิมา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 ดิ
อืมเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเซต้าเดี๋ยวโดนกูเก็บอีก ยืนอย่างนี้อ้าวอ้าวอ้าวบินแล้วแน็กเซต้าบินแล้วเก็บ
เก็บอะไรล่ะ ตีคลิปนี้อยู่ไม่ทันแล้ว
เก็บดิเก็บดิเก็บดิ เฮ้ยทำเพื่อนกูทำเพื่อนกูแตก
เฮ้ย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 หมอมึงอย่ามันฟันกูนะมึง อุ้ยแล้วมันฟันกูแตกเลยนะเนี่ยเกือบหล่อแล้ว
ไปไปล่างเดี๋ยวไปเคลียร์บนให้ โหเอนโซแม่งบินเข้าหัวทีแตกเลยโคตรแรงอ่ะ
เฮ้ยโดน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  โอ้
อืมสวย
กดไว้กดไว้กดไว้เดี๋ยวกูไปดันบนเดี๋ยวกูดันบนเฮ้ยดึงโดนดึง ดึงโดนนั่นน่ะโดนดึงวะ
โอ้โดนหลอก
เอ้า
โดนหลอกอันนี้สวยเก็บนี่เก็บตัวหลังก่อน ร้อยหมดหัวหมด หมด อีกทีสวย
เฮ้ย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  เสี่ยวมันบินว่ะ เลือดกูแค่นี้ไม่พอให้มันบินแล้วนะ
เมดโคตรเกิดอ่ะแก๊กดึงทีตายดึงทีตาย
มึงจะบอกว่าแก๊กมีคนเล่นเหมือนกูว่างั้น
เฮ้ย ก็พูดไปเข้ามาเป็นคู่กันไม่เห็นเลยให้มัน
อ๋อ
มามันไม่เล่นอย่างนี้บ้างวะ
เอา
แต่ที่ต่อเรามาเราก็เล่นดีแก๊กกับนาตาย่าไอ้เหี้ยแม่งแต่เหลืออื่นนะแจกเป็น10 กว่าตัวไอ้สัตว์กูก็งงใจ
ไม่ตี้เราอ่ะเราก็เล่นได้ดีแบบนี้แหละแต่ว่า เลนอื่นอ่ะมันไม่ได้แบบเราไง ไม่ได้เหมือนแบบป่าที่เราเล่นเนี่ยไม่ได้เหมือนออฟที่เราเล่นเนี่ย แจกกันที9ตัวเงี้ยอุ้ยอุ้ยไอโซมาไอโซมา แอมี
ไหนวะเฮ้ยแครี่มันอยู่ไหนวะ
ร้อยครับชัดดาว โหกูลืมดูไปว่าเลือดป้อมกูไม่ค่อยมี
กูก็เดินหาแครี่อยู่ไปเถอะ
เฮ้ยมอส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 มันเอาบักมึงแล้ว
ให้มันไปเถอะสงสาร
เรียบร้อยหมดกูแตก
เอาเอา เอาให้ไม่เอา
เรียบร้อยหม
ตะกร้ากูอีก
ดแตกครับ ป้อมแตกครับฮัลโหลป้อมแตกครับเพื่อนเพื่อน เพื่อนกูก็บวกกันใหญ่มันเลยเอาสลิมป้อมล่างเพื่อนสลิมล่างสลิม เคลียร์คลิปก่อนฮัลโหล ช่วย โอ้กูว่าแล้วทำไมกูมันติดสตันบ่อยแท้ลืมซื้อของ เฮ้ยเดี๋ยวกู
ก็เดินหาแวนเป็นชั่วโมงหาไม่เจอ
ดึงมาดึงมาแก๊กดึงมาแก๊กดึงมาเพื่อนสวย
เฮ้ยสวย
สวย สวย
หมดหมด หมดมันไม่มีเกิดไม่มีเกิดเก็บเลย
โอ้ไม่ทันแก๊กว่ะโอ้แก๊กแม่ง เอ็งจะดึงอะไรขนาดนี้
4 3 2หายตัวปุ๊บ เนี่ย แครี่ข้างมันฉลาดไม่มีใครเดินข้าวเลยวะว้าสนุกเลย
โง่โดนไป6ตัวขนาดนั้นไปกูก็ไม่กล้าห้าวแล้ว เฮ้ยมังกรยังไม่โตเต็มใบอีกวะ
แม่มันไม่ให้นมไง
<laughs> เฮ้ยดึงโดนนั่นน่ะสวย
เข้าหลังอยู่เข้าหลังอยู่
กูช่วยกูช่วยกูช่วย กูช่วย
อืมแตก
อ้าว เวรกรรม
เออ
แบ็คแมนห้าวจ้า
โอ้ทีเดียว
หิวหิวไม่เอาไม่หิวอีหนู
อืม
ป่าไปไล่คลิปล่างสบาย
เฮ้ยไม่เลี้ยงมังกรเลยเหรอฮัลโหลเลี้ยงมังกรเลยดิ
ก็โอ้โหอยู่กันทั้ง3คนก็ให้เลี้ยงไปดิ กูมาเคลียร์คลิปล่างเนี่ย
มังกรกูตายเลย
เอ้าอย่าแตกนะ
แตก หมด
จังหวะนี้กูต้องบวกแล้วกูต้องบวกแล้วแก๊กเดินมานี่แก๊กเดินมานี่แก๊กเดินมานี่
หมด
สวย นี่
อืมมันกดเกิดว่ะ
เฮ้ยถอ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 ย
ออกดีมั้ง
skill หมด skill หมดจ้า
แครี่เริ่มเดินห้าวแล้วยังชอบ
My path is clear.
แตก
สวยมอสถอยได้เปล่า
ไม่ได้ไม่ได้
ถอยไม่ได้
ไม่ได้ไอ้เหี้ย จับกูได้อีก
มันไม่คุ้มมาดิ
คุ้มดิไม่ตายแล้วคุ้มแล้ว ไม่มีตัวบินเก็บนาตาย่าแล้วไง
ฮะ
เฮ้ยดึงโดนใส่ดิใส่ดิใส่ดิ เอาเลยแทงก็เอา นั่นนะป่ามันอยู่ขวา
เอ้าแล้วเอนโซไปไหนล่ะ
มันอยู่ขวาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนไม่รู้เจ็บอยู่เมื่อกี้
มอสไปเอาไข่มังกรไปมอสไป
Ready for the final move.
เฮ้ยนาตยากูเอาวะ
ไม่อยู่นะจะบวก
ปล่อยมังกรบนแล้วดันล่างอะเพื่อนปล่อยมังกรบนเลยดันล่างมันจะได้มากันยากๆหน่อยไกลหน่อย ปล่อยบนเลยปล่อยบนแล้วดันล่างเพื่อน เอ้ยมอสเลี้ยงมังกรเนี่ยดิ
เฮ้ย
นี่มอสอยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งลาต้าอยู่กลาง นี่แทงอยู่นี่สองอยู่นี่หมดแล้ว
แตก ครึ่งหลอด
เอาบนดิเอาบนดิ ล่างสามล่างสามดันบนเลยดันบนเลย ได้ปะ โอ้เฮียสตาร์แม่งยังแวะมา
Like a leaf on the wind.
ทำไมมึงแวะเก่งจังเลยฮะ แตกตาตาแตก กูก็แตก ไอ้แน็กไอ้แน็กทำอะไร แน็ก มึงจะโหดเกินหน้าเกินตาไปแล้วแน็กเอา
<laughs> กลับ
กลางไง เฮ้ยจบเลยจบเลย หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เข้า ใส่ เออสวย
นั่นไงบอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย
เอ้าเออ นี่มันต้องเจ็ดทีมอย่างนี้ เนี่ยทีมอะไรก็ไม่รู้
โอ้
อ้าวเฮ้ย
อ่ะคือเป็นสิเจอแต่ทีโง่ๆนี่แหละสัส
ใครทหารไอ้เขียวแตกซะแล้ว
ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามให้ถึง 1,000 Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปดูพวกสกอร์อะไรพวกนี้ครับ
Master the art of the shadows.
แน็กสำเพ็งนะครับ เอาไปคนละ1ไลค์ครับ ของก็ตามนี้